สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 นะคะ มาดูมุมมองทองคำกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ราคาเขาสามารถยืนเป็น all time high ได้แล้วนะคะ หลุดกรอบ sideway ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราได้ตีเอาไว้ แล้วก็เลยมาดูว่าหลุด sideway มันจะต้องกลายเป็นเทรนใช่ไหมคะ แล้วไอ้ก้อน sideway เนี้ยมันพักตัวเป็นแบบไหน อันนี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าเป็น A B C D E แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการปรับเป็น triangle นะคะ เขาจะมีเอฟเฟกต์อันนี้เป็น triangle แบบไหน ถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะคะว่าเป็นแบบไหนนะ เอฟเฟกต์เขานะคะที่จะต้องเกิดแน่ๆนะ ถ้าเกิดเขาเป็น triangle ก็คือ 125ถึง161 เพราะฉะนั้นการเป็นเทรนของเขาที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ควรที่จะต้องถึงเอฟเฟกต์ของเขานะคะ ไอ้ตรงก้อนนี้ถึงจะมองว่าเป็น triangle ที่สมบูรณ์ ส่วนใน time frame นี้นะคะ EMA ยังคง support หน้า buy เนาะ EMA ยังคงช้อนห่างแปลว่ายังคงเป็นเทรนแน่นอน ไปต่อกันที่ time frame H4 นะคะ ใน time frame H4 เนี่ย ราคาเขาขึ้นมา เกิดการพักตัวขึ้น แล้วก็พัก แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะที่เขาจะพักตัวอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปหาเอฟเฟกต์ของเรานะคะ ที่เราตีไว้ใน time frame day การพักตัวนะคะควรจะพอๆกันกับข้างล่างก็คือประมาณ 17 แท่ง 12 แท่งอ่านได้อยู่ ประมาณนี้เนาะ พอๆกันมีโอกาสที่เขาจะลงมาใช้โซนด้านล่างตรงนี้ ถ้าเขาลงมาแล้วเกิดสัญญาณ hidden divergence EMA ขึ้นมา support พอดี ตรงนี้ buy ได้ buy ไปถึงไหน อาจจะเก็บเป็นแนว เอฟเฟกตรงนี้ 125 ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า all time high แล้วเนาะไปต่อกันที่ time frame H1 นะคะ H1 หน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบนะคะ EMA ยังคง support ให้ขึ้น ทีนี้เขาขึ้นมาค่อนข้างหลายสวิงแล้วเหมือนกันนะคะ ราคาขึ้น พัก ขึ้น พัก ขึ้น พัก เนาะ ขึ้น เพราะฉะนั้น ในเส้นสีเหลืองนะคะ ถ้าเขาจะขึ้นอีกรอบหนึ่ง เขาก็อาจจะขึ้นไปสั้นๆแล้วค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นปลายเทรนขั้นสุดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ราคาเขามาเจอ Demand Zone แล้วก็เกิดสัญญาณ Hidden แล้วเรียบร้อย EMA ยังคง support ทิ้งห่างอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใน EMA ใน Time Frame เล็กอะค่ะ support ให้ buy แล้วก็จะยังคง buy อยู่ Buy ขึ้นไปถึงไหนอาจจะแค่ high เดิมก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นปลายเทรนแล้วเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเขา ฮิต แต่ว่าไม่สามารถทำ new high ได้นะคะ แล้วราคาเริ่มพักตัวออกข้าง ที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าตรงนี้เนาะ แล้ว EMA ใน time frame นี้นะคะ ขึ้นมาตัดแล้วก็เริ่มกดลง EMA ในทุกๆ time frame support ให้ sell เราจะ follow sell ลงมาถึงไหนก็จะอาจจะเป็นแนวรับถัดไปนะคะ เพราะว่าเราจะ sell เพื่อมา buy ของเส้นสีดำแทน ประมาณนี้ แผนวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้กับเพจสี่สหายนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ